Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพลีนในพลีน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พลีนนะคะจะมารีวิวนะคะสี่กลิ่นใหม่ของเทียนหอม Bath and Body นะคะ คนที่ติดตามพลีนก็คงจะพอทราบอยู่แล้วเนาะว่าพลีนเป็นสาวกของเทียนหอม Bath and Body เนาะเออวันนี้ก็มาในลุคแบบว่านะ ก็มีความแบบว่ามุ้งมิ้งนิดนึงนะคะ ต้อนรับปี 2021 นะคะ เย้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี 2021 นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆ คนเนาะ ถึงแม้ว่าต้นปีมาเราจะเจอเหตุการณ์โควิดเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเจอกันทุกคนก็เราก็จะเจอกันไปด้วยกันเนาะ <laughs> ไหวไหมเนี่ยนะ เออนะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้นะคะพลีนมีเทียนหอมของ Bath and Body ที่เป็นกลิ่นใหม่คือที่ผ่านมาเนี่ยเคยพลีนมีอยู่แล้ว 7 กลิ่น 7-8 กลิ่นนี่แหละนะคะ แล้วก็บอกตรงเลยว่าใช้หมดไปแล้ว ใช้หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็หมดแล้วเนี่ยก็ล้างขวด คือล้างไอตัวเนี่ยค่ะ ตัวที่คอนเทนเนอร์เขาเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่แปรงแต่งหน้า เอาไปใส่อุปกรณ์แต่งหน้าต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะพลีนจะทำการดู reorganize พวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าพลีนทำอะไรบ้างกับการ organize เครื่องสำอางต่างๆนะคะ โอเค มาสี่กลิ่น เดี๋ยวก่อนนะ หยิบยังไงดีอะหยิบยังไงให้มันได้ดูพร้อมกัน นี่นะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ ตอนนี้มีสี่กลิ่นนะคะ ที่จุดสลับไปสลับมาตามอารมณ์ เพราะทุกกลิ่นนะคะ มี signature ที่แตกต่างกันมากเลยนะคะอ่ะเริ่มเลยแล้วกัน กลิ่นแรกนะคะ กลิ่นแรกเป็นกลิ่นนี้นะคะ ชื่อกลิ่นว่า White Gardenia นะคะ เป็น scent candle นะคะเป็นกลิ่นเกี่ยวกับดอกไม้ ดูแพ็กเกจเขาสิ เนาะคือความดอกไม้ของเขาอะมีความเขาเรียกอะไรนะ โบฮีเมียนมากอะดอกไม้ของแต่ละดอก คือพอลินถึงไม่ทิ้งตัวคอนเทนเนอร์เขาเลยนะคะ ก็คือใช้หมดจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยเก็บไว้ทุกทุกอัน เพราะว่า packaging เขาดูดิ ดูความดอกไม้แต่ละดอกดูลายของเขาเนาะซึ่งพอลินทราบมาว่า Bath and Body เนี่ย คือ headquarter เขาอยู่ที่อเมริกาเนาะคือพอลินรู้จักเขาตอนแรกที่ตอนที่พอลินไปอเมริกานะคะ แล้วก็ ตัว R&D ของทาง Bath and Body เนี่ยใหญ่มากนะคะ แล้วก็เขาก็ทำเรื่องของเทียนหอมเนี่ย แล้วก็มีดีไซเนอร์ประจำนะคะ ในการทำ packaging ของแต่ละ season นะคะ กลิ่นนี้นะคะ ใช้เยอะที่สุด จะบอกว่าลงไปเยอะมากนะคะแนนรีลึกนะคะพลินจะเลือกเฉพาะที่เป็น 3 wick เท่านั้น เพราะว่า 3 wick เนี่ยจุดแป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องหอมเลยนะคะ ทั่วห้องนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดอกไม้ดอกไม้มาก คือถ้าจุดปุ๊บนี่คือเหมือนนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ที่แบบ เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ซึ่ง คือกลิ่นเนี้ยใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้นะคะ แล้วแบบว่าไม่ได้แบบว่าต้องมะลิกุหลาบหรืออะไรเงี้ย คือไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นดอกไม้ชนิดไหนเนี่ย แนะนำกลิ่นนี้นะคะ White Gardenia นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้พลีมี White Gardenia อีกซีรีส์หนึ่ง คือ Bath and Body เนี่ยเขาจะออกแบบว่าไม่ซ้ำกันนะคะ คือมีคอลเลกชันออกใหม่ๆเรื่อยๆ เราต้องคอยตาม ก่อนหน้านี้พลีมี White Gardenia แต่ว่า packaging ไม่ใช่แบบนี้ แต่กลิ่นคล้ายกันนะคะ คือเขาก็จะมีการแบบว่า repackaging มีการดีไซน์ใหม่นะคะ ก็ให้เก็บสะสมอ่ะ ก็หลอกล่อเราได้อะนะ เออ แล้วเราก็โดนหลอกเต็มที่เลยอ่ะ ดูสวยเนอะ ดูลายดิ เออ ก็นะคะ กลิ่นนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบกลิ่นดอกไม้ แต่ไม่หวานเลี่ยน จุดปุ๊บหอมดอกไม้ไปทั้งห้อง เหมือนมีช่อดอกไม้ มาวางอยู่ในห้องทั้งห้องเลยอะไรประมาณนั้น ซึ่ง สดชื่นมาก หอมมาก แล้วก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นดอกอะไร แต่ว่าเป็นดอกไม้ที่หอมและเหมือนนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ที่มีดอกไม้นานาพันธุ์ประมาณนั้นเลย และเป็นดอกไม้ที่หรูหรานะคะ หรูหราไฮโซ ก็อ๋อถ้าเกิดจะมีคนถามเรื่องของราคาเนี่ย เอาเป็นว่าเฉลี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเนี่ย ถ้าพลินอย่างพลินมี 4 ก้อนเนี่ย ก็บอกเลยว่าจุดสลับไปสลับมา แล้วก็ไม่ได้จุดทุกวันนะบางวันก็ไม่ได้จุด ก็ใช้ได้ประมาณแบบ 5-6 เดือนอย่างเงี้ย ถ้า 4 ก้อนนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ต่อไปอ่ะ เรามาย้ายเป็นกลิ่นแบบแมนๆนิดนึงดูเห็นไหมกลิ่นค่ะ packaging เขานะคะ ก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะ ออกแนวแบบแมนๆนิดนึงอะ่ะ ชื่อกลิ่นว่า Leaf นะคะ Leaf นะคะ เป็นกลิ่น ดูดิ สวยอะ่ะ ดู packaging ก็ตายแล้วอะ่ะ ก็คือเก็บแน่นอนอันนี้นะคะ อันนี้นะคะพลินจุดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ โอ้ยหอม คืออันเนี้ยเป็นกลิ่นที่ คืออย่างนี้ Bath and Body เนี่ย สิ่งที่พลินติดใจเขาคือความซับซ้อนของกลิ่นเนาะ การที่คนจะเล่นเทียนหอมเนี่ยอพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าการที่ทำกลิ่นให้ซับซ้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่าที่จะแบบว่ากลิ่นกุหลาบอย่างเงี้ยเออมันก็จะง่ายเพราะว่ากลิ่นเดียว แต่ว่าความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ยของ Bath and เทียน Bath and Body เนี่ยมันทำให้เราแบบเออเราดมแล้วเราแบบมันไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรแต่มันหอม เออสำหรับอันนี้นะคะจะกลิ่นออกไม่หวาน บอกเลยว่าเป็นกลิ่นผู้ชาย ใช้คำนี้ แต่ไม่ใช่แบบแมนถ้าจนแบบว่า ฉันมีกลิ่นผู้ชายในห้องอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ กลิ่นเขาจะเป็นมีคือกลิ่นนำเนี่ยเป็นกลิ่น leaf นะ เป็นกลิ่นของเดี๋ยวไปพลินอ่านก่อน made with essential oil นะ เป็น essential oil นะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็อ่านไม่ออกแล้ว เพราะว่าคือ Bath and Body อ่ะเขาจะห่วงสูตรมาก เขาจะไม่มีการเขียนสูตรข้างล่างนี้เลย ข้างล่างเนี่ย จะไม่มีการเขียนเลยนะคะว่าแบบว่าผสมด้วยกลิ่นอะไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยกลิ่นเขาจะเหมือนกลิ่นต้นไม้ใบไม้ แต่มีความหอมหวานซ่อนอยู่ข้างใน เออ คือมันเหมือน top note top note จะแบบเออ มันจะเป็นแบบ เอ้ย เหมือนเรานั่งอยู่ในสวนนะคะ มีกลิ่นของใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอนั่งไปสักพักหนึ่งพอสักพักจุดไปสักพักหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย จะเริ่มมีความหอมของวานิลา อันนี้ดมดูมีกลิ่นวานิลานะ มีความหวานเพิ่มเป็น middle note middle note เนี่ยจะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ ซึ่งพอมันผสมผสานกันระหว่างความแข็งแรงของต้นไม้ กับความหอมหวานของวานิลา มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ชอบมากอันนึง แล้วก็จุดอย่างระมัดระวังกลัวหมด <laughs> <laughs> นะ เออ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงแล้วก็อย่างที่บอกแหละ แพ้แพ็กเกจเขาดูแพ็กเกจดิ เออ เอาไปเลย1,000เอาเงินฉันไปได้โปรด เอาไปเถอะได้โปรด อะไรเยี่ยงนั้น ต่อไป ต่อไปคือพอลีนเนี่ยสองอันนี้นะคะ จะเล่าว่าคือพอลีในส่วนของ Bath and Body เนี่ยเขาฝาเนี่ยจะสังเกตไหมว่าฝาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเนาะจะเป็นฝาที่มีสี ฝาที่เป็นmetallic แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยเขาจะเป็นเขียนว่า Bath and Body Work ด้านบน แบบนี้มองเห็นไหมเนี่ยมันสะท้อนเนอะเอาอันนี้เอาอันนี้แล้วกัน อาจจะมีความเขลอนิดนึงเนาะนะ Bath and Body Work เนาะอ่ะแต่ว่าในลายของ White Barn นะคะ ในลายของ White Barn เนี่ยเขาจะมีหลายกลิ่นพอลีน่ะใช้ลายของ White Barn คือ White Barn เนี่ยเป็นใช้คำว่าซีรีส์ของเทียน Bath and Body Bath and Body ก็จะมีซีรีส์ของ White Barn นะคะอยู่ ซึ่งพอลินก็ใช้ซีรีส์ของ White Barn เนี่ยมาหลายเซตแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตใหม่ที่ได้มาแล้วก็ชอบมาก สีกลิ่นที่ไม่คิดว่าจะชอบเลยแล้วชอบที่สุดคือกลิ่นนี้ คือตอนแรกไปดมเนี่ย ก็งงๆนะ อันนี้นะคะชื่อกลิ่นว่า โอ้โห อ่านยากเว้ย <laughs> Serge Lemon Zest อ่านผิดขอโทษด้วยนะ เออ Serge Lemon Gas นะคะ แน่นอนมีเลมอนใช่ จะออกเปรี้ยว มีกลิ่นของความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของเหมือนยูคาลิปตัสด้วยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยตอนดมเนี่ยเขาเอ๊ะคือจริงๆ พอลีนเป็นคนชอบยูคาลิปตัสแล้วก็spearmint อยู่แล้วนะคะ เพราะมันจะช่วยให้การหายใจเนี่ยโล่ง แต่อันเนี้ยเท่าที่ดมดูเนี่ยจะมีกลิ่นของยูคาลิปตัส spearmint และเลมอนรวมกันอยู่ เป็นกลิ่นออกเปรี้ยวเอาเดี๋ยวก่อนยูคาลิปตัสกับเลมอนเนี่ยยูคาลิปตัสกับ spearmint เนี่ยมาก่อนนะคะ เป็น top note แล้วก็ middle note เนี่ยจะเป็นเลมอนนะคะ ก็อันเนี้ยคือจุดแล้วผ่อนคลายมากนะคะ แล้วก็หายใจโล่งนะคะ ถ้าเกิดแบบรู้สึกแบบว่าเป็นภูมิแพ้รู้สึกฟุดฟิตฟุดฟิตอะไรอย่างเงี้ย จุดนะคือหายใจโล่งเลยแบบสบายเลยอะค่ะนะสำหรับตัวนี้ซึ่งแพ็กเกจเขาก็แบบ คือไอ้ตัวแบบว่าที่เป็นจุดๆๆๆเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบจุดธรรมดาเนาะเขาจะมีเหมือนเป็น glitter เล็กๆ เหมือนเป็นแบบ มีความวิบวับวิบวับด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วพอลินก็จะเก็บกระปุกเหมือนกัน อันนี้จุดไปยังไม่เยอะนะคะ จุดไปยังไม่เยอะนะคะ อ่ะต่อไปตัวสุดท้ายของไว้บานในซีรีส์ไว้บาน ตัวนี้นะคะชื่อกลิ่นว่า <laughs> จริงๆควรจะซ้อมอ่านชื่อกลิ่นมาก่อนนะเอาไม่ใช่มันจะมาสดอะไรขนาดนี้เนี่ย เออ มีคำว่า rain แน่นอน Eucalyptus Rain เนี่ย Eucalyptus Rain นะคะ เป็นกลิ่นแน่นอนเลย ใช่ เป็นกลิ่นเหมือนหลังฝนตก นี่ คือเป็นกลิ่นที่จุดแล้วแบบ อันเนี้ยจะบอกว่ากลิ่นเขาละมุนมากนะคะโอ้ยมีควันออกมาเล็กน้อยเพราะรู้ป่ะเมื่อกี้เพิ่งจุด <laughs> นะคะ เพิ่งจุดเมื่อกี้นี้เอง แล้วก็เอ้ยทำคลิปดีกว่าก็เลยดับนะคะ เลยมีควันออกมาเล็กน้อยไม่รู้เมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่านะ เออ อันเนี้ยนะคะ จุดไปไม่เยอะ เพราะว่าก็ไปเห่อกลิ่นอื่นอยู่เนาะ จริงๆกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ จะบอกว่าในทั้งหมดเนี่ยกลิ่นเนี้ยกลิ่นอ่อนที่สุดนะคะ คือเป็นกลิ่นที่ละมุนที่สุด กลิ่นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่จุดไว้นานๆ ต้องจุดไว้สักแบบ2ชั่วโมงขึ้นไป คือต้องมีเวลา 2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย กลิ่นเขาจะอวนไปทั้งห้องเลย แล้วเป็นกลิ่นที่หอมแบบ <sighs> อธิบายไงดีอะเหมือนหลังฝนตกแต่ไม่ใช่กลิ่นดินนะ เป็นกลิ่นสดชื่น เป็นกลิ่นสดชื่น ไม่ได้หวานเลี่ยน ไม่หวานเลี่ยนนะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่มีกลิ่นของไม้หรือพวกเซจหรืออะไร แต่ว่าเป็นกลิ่นของความสดชื่น หลังฝนตกนะคะ ก็จะเห็นถึงแพ็กเกจที่เป็นรูปของท้องฟ้าเนาะ เออ คือเขาแบบว่า กลิ่นนี้เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่พอลินก็จะใช้อย่างระมัดระวังเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ความน่ารักของเขานะ น่ารักมากแล้วก็กลิ่นแบบสดชื่นกลิ่นหลังฝนตกอะเออแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นดินนะ ไม่ใช่กลิ่นดิน เป็นกลิ่นแบบว่าฝนตกในยุโรปฝนตกในปารีสอะไรอย่างนี้ ฝนตกแบบว่าในสถานที่หรูหรา <laughs> เขียวๆไปเนี่ยนะ เออ อ่ะ โอเค วันนี้ก็คงแค่นี้แหละนะ 4 อัน เดี๋ยวก่อนจะหล่นไหมเนี่ยถ้าถือพร้อมกันนะ 4 กลิ่นนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะที่พลีนเอามาให้ดูเนาะว่าก็มีเพิ่มอีกแล้วนะ จากเดิมคลิปที่แล้วรู้สึกจะ7หรือ8อันใช่ไหมอันนี้อีก4ก็รวมแล้วเป็นเท่าไหร่อ่ะ10กว่าอันแล้วอะ10กว่าก้อนแล้วอะตอนเนี้ยเนาะก็เดี๋ยวนะตอนเนี้ยหยุดก่อนหยุดจะใช้4กลิ่นเนี้ยให้หมดความตั้งใจนะ <laughs> ความตั้งใจคือก็ยังไม่อยากไปห้างไงช่วงนี้เราก็กลัวห้างเนาะแล้วเราไม่อยากซื้อออนไลน์ด้วยกลัวของปลอม ชอบไปซื้อที่ช็อปแล้วไปดมเองมากกว่าเพราะว่าเคยซื้อออนไลน์ครั้งหนึ่งนะสั่งมากลิ่นหนึ่งแล้วปรากฏว่ากลิ่นมันไม่ถูกใจเราอะก็เลยชอบไปดมที่ช็อปมากกว่าทีนี้ก็เลยไม่ตอนนี้ไม่เดินห้างก็เลย4กลิ่นเนี้ยก็จะพยายามใช้ให้แบบว่าจริงๆแล้วถ้าดูตามปริมาณเนี่ยก็น่าจะใช้อยู่ได้อีกประมาณสัก 3-4 เดือนอยู่ทีเดียวเนาะหวังว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะไปอัปเดตมาใหม่นะกับกลิ่นใหม่ๆนะของ Bath and Body นะคะใครเป็นสาวกนะคะเทียนหอมของ Bath and Body นะแชร์มาให้ฟังหน่อยนะคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยว่าชอบกลิ่นไหนกันกลิ่นไหนแนะนำนะพอลินจะได้ไปตามบ้างนะเพราะว่าก็เวลาไปเดินในกลุ่มเทียนหอมของ Bath and Body เนี่ยชีวิตจะแบบว่าเหมือนล่องลอยอยู่ในสวงสวรรค์ <laughs> ประมาณนั้นเลยคือแบบเพลินมากจริงๆอะไรอย่างนี้นะโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันที่วันนั้นบอกไว้นะว่าพลีน่ะเปิดร้านเสื้อผ้าสาวอวบนี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะของเสื้อผ้าสาวอวบที่เป็นงานป้ายของพลีนเองเลยนะพลีนก็ทำเป็นชุดเดรสลายสตรอเบอรี่นะคะเป็นแขนแบบนี้นะคะไม่คันนะใส่สบายมากเลยนะเราใส่เสื้อลายสตรอเบอรี่แต่เราเป็นคนไม่สตรอเบอรี่นะคะนะ <laughs> นะนะอาจจะแบบว่ามีความเซ็กซี่เล็กน้อยนะตรงนี้นะเนี่ยก็คือมีแบบว่าเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะคอวีนะคะคอวีเซ็กซี่เล็กน้อยเพื่อแบบว่าเนื่องจากความที่เราเป็นสาวอวบเนี่ยเราก็ไม่ควรจะใส่เสื้อแบบคอตันเนาะมันจิ้งตันไปกันใหญ่นะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะใครนะคะยังไม่ได้ Subscribe แล้วก็ยังไม่ได้ไปกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สำหรับคลิปช่องของพลีนนะคะพลีนฝากหน่อยเถอะได้โปรดขอร้องล่ะ Subscribe พลีนหน่อยนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะพลีนจะได้ทำคลิปออกมาดีๆเยอะๆนะจริงๆมีอีกหลายอันเลยที่อยากทำมากเลยตอนนี้นะ ที่แน่ๆเลยก็คือเดี๋ยวจะรีวิวเสื้อผ้าสาวอวบ แล้วก็จะรีวิวห้องเมื่อทำเสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้พลินทำห้องของพลินใหม่อยู่กำลังอยู่ในช่วง renovate นะคะเนอะมีอะไรคุยกันคอมเมนต์มาได้นะ มีน้องๆคอมเมนต์มาเหมือนกันก็ดีใจมากเลยนะ ใครๆที่จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็ Hello Sammy, how are you? Do you looking at me right now? I'm missing you. See you again นะ Sammy. Yeah. <laughs> I know you shy now, right? I think that I would like to invite you to be my guest in my channel. Okay, Sammy? Are you okay? <laughs> โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ bye bye นะคะทุกคน